ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนยอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เรื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทอเสื่อกกเป็นเบาะรองนั่ง จัดทำโดย นางสาวสมาพรจันทา ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนยอ ภูมิปัญญาท้องถิ่น คือรากเหง้าที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น หนึ่งในนั้นคือ การทอเสื่อกก งานหัตถกรรมที่ไม่เพียงเป็นของใช้ แต่ยังสร้างรายได้ สร้างความภาคภูมิใจ และความยั่งยืนแก่ชุมชน เสื่อกกคือเครื่องใช้พื้นบ้านที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน กกที่ปลูกในท้องทุ่ง ถูกเก็บนำมาแปรรูป และกลายเป็นผืนเสื่อที่ใช้ในวิถีชีวิตประจำวัน โดยมีขั้นตอนการผลิตดังนี้ การปลูกและเก็บกก เลือกพื้นที่ชุ่มน้ำ ตัดกกอายุประมาณ 6-8 เดือน นำมาฟั่นเส้นกก จากนั้นตากแดดและย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือสีสังเคราะห์ การทอเสื่อใช้ฟืมทอเส้นกกออกมาเป็นลายต่างๆ การตกแต่งและส่งออก ตัดริมเย็บขอบเพิ่มความสวยงาม พร้อมจำหน่าย ทุกขั้นตอนล้วนต้องอาศัยความละเอียด ความอดทน และภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมา จากเสื่อธรรมดา วันนี้ชุมชนได้นำความคิดสร้างสรรค์มาต่อยอด เสื่อกกถูกพัฒนาเป็นสินค้าหลากหลาย ทั้งเบาะรองนั่ง ที่รองแก้ว และของที่ระลึก เพิ่มมูลค่าและเปิดตลาดในชุมชน ความสำเร็จนี้เกิดจากการรวมพลังของชุมชน การสนับสนุนจากหน่วยงานศกร และการใช้ช่องทางออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์ การทอเสื่อกกไม่ได้เป็นเพียงงานหัตถกรรม แต่คือ Best Practice ของการรักษาภูมิปัญญา ควบคู่กับการสร้างอาชีพ และรายได้อย่างยั่งยืน